เปิดตัว Nokia ห้า มาพร้อมจอขนาด ห้าจุดสอง นิ้ว กล้อง สิบสาม ล้านพิกเซล บนระบบปฏิบัติการแบบ Pure Android เคาะราคาแล้วที่ เจ็ดพันสองร้อย บาท Nokia ห้า เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางที่มาพร้อมกับสเปคเป็นรอง Nokia หก เล็กน้อย ทำงานบนระบบปฏิบัติการแบบ Pure Android ที่มีการ update ความปลอดภัยให้ทุกเดือน รวมไปถึงการ update เวอร์ชันใหม่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำหรับ Nokia ห้า จะมาพร้อมกับบอดี้แบบ Aluminium Unibody ทำให้มีความหรูหราและแข็งแรงทนทาน โดยมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาด ห้าจุดสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon สี่สามศูนย์ แบบ Octa-Core แรม สอง กิก หน่วยความจำภายใน สิบหก กิก รองรับ Micro เอส ดี Card กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล พร้อมมุมกว้าง แปดสิบสี่ องศา กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ ไฟแฟลชแบบ Dual แอล อี ดี แบตเตอรี่ความจุ สามพัน รองรับการเชื่อมต่อ สี่จี แอล ที อี และทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดหนึ่ง โดย Nokia ห้า จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีด้วยกันได้แก่ Temperate Blue Silver Matte Black และ Copper เคาะราคาวางจำหน่ายแล้วที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยูโร หรือราวๆ เจ็ดพันสองร้อย บาท จะเริ่มวางจำหน่ายช่วงไตรมาสที่สอง